สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงปีโป้นมสดเย็นค่ะ มีสูตรแก้ว 16 ออนซ์และ 22 ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีปีโป้ นมข้นหวาน นมข้นจืด และนมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ปีโป้นะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใส่ 3 ชิ้นค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 4 ชิ้นนะคะ ต่อไปใส่นมสดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 120 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 160 ml ค่ะ ต่อไปใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ สุดท้ายใส่นมข้นหวานค่ะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ